เริ่มต้นของสิงหางวดนี้เจ๊มา3ตัวแตกนะครับนะเพราะฉะนั้นนะเป็นเดือนแห่ง นำโชคนะยาว เพราะว่าเดือนกันยาเป็นเดือนเกิดของอาจารย์นะจะมีโชคก่อนเดือนเกิดของตัวเองสิงหากันยาเนี่ยเป็นเดือนนำโชคนะครับและเกิดเดือนกันยา นะเป็นเดือนเกิดนะครับและที่สำคัญนะอาจารย์เกิดวันอังคาร หวยจะออก วันต่อไปงวดต่อไป16นี้ มันตรงกับวันอังคารด้วยนะครับนะเพราะนั้นเดี๋ยวจะได้ให้ดูนะครับจะได้ให้ดู สถิติย้อนหลังเนี่ยนะปี63 64นะครับเดือนสิงหาเนี่ยเก็บเรียบมาตลอดนะครับเก็บเรียบมาตลอด นะครับทุกคนพิมพ์รัฐบาล นะรัฐบาลนะครับ และใครตามอาจารย์มา ตั้งแต่ปี63ที่มาเปิดเพจน่าจะจำได้63 64 63เนี่ยมันจากตุลาเนี่ยมาหลุดมีนา64นะครับ นะ ถ้าสิงหาเนี่ยนะกินเรียบ นะครับกินเรียบเลย63นะปีที่แล้ว ถ้างวดนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าอาจารย์ให้น่าจะให้2332นะปีที่แล้ว นะ มาก็มานะแต่มันจะอยู่ใน ชุดไหนมันเดี๋ยวยังไม่เจอนะเดี๋ยวจะมีทีเด็ดให้ดูในวันศุกร์นะมีกำหนดการวันศุกร์ที่12นะสำหรับใบฟ้านะครับใครอยากเห็นก่อนก็เข้าไปในห้องไลน์ นะครับเพราะว่ามันเป็นคนละสูตรแต่บนตัวเดียวกันนะครับ มันจะมีล่างอยู่ แต่ล่างมันหลุดไป2ครั้ง2งวดตอนนั้นเองทุกคนพิมพ์รัฐบาลไทย และงวดนี้นะครับทุกคนนะมันมีออมสินธกส.นะ ใครได้ธกส.ของอาจารย์งวดที่แล้ว นะก็ถือว่า ได้เฮก่อนนะครับนะก็ถือว่าเดินดีสำหรับธกส.นะครับนะอยู่ในเครื่องนั้นอีกแล้วมั้งธกส.นะอยู่ในเครื่อง ใส่อยู่ในเครื่องออมสิน16สิงหากันยา สิงหา ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในเครื่องนี้สงสัยอยู่ในเครื่องนั้นว่าจะได้ให้ดูสำหรับธกส.ธกส.ออกเดือนละครั้งนะครับออกเฉพาะวันที่16นะที่16นะรัฐบาลไทยนะครับทุกคนพิมพ์รัฐบาลไทยนะ เพื่อได้ เก็บตกให้สำหรับคนที่ไม่เห็นเมื่อวาน นะครับนะไม่เห็นเมื่อวานนี้ อาจารย์ฟันเหมือนเดิมนะครับงวดที่แล้วฟัน3งวดก่อนฟัน0นะงวดที่ผ่านมาฟัน9เนาะ งวดนี้นะครับเอาแบบฟันไปก่อน นะตามนี้นะครับรัฐบาลไทยประจำ วันอังคารที่16สิงหาคม65นะครับนะ ให้5นะให้5นะ เลขนี้ เป็นเลขประจำตัวของอาจารย์นะครับเลขและคำนวณได้เป็นเลข5นะเป็นเลขประจำตัวนั่นอายุเลยก็ว่าได้นะครับหลัก5นี้ และ ที่บอกที่เกิน ก่อนที่อาจารย์จะให้แนวทางเมื่อกี้ที่ว่าโทรศัพท์เลขท้ายของอาจารย์เนาะนะก็ตัวนี้แหละครับนะ โทรศัพท์2เครื่อง ตัวนี้ด้วย นะมันมีที่มาที่ไป ครบชนกัน เน้นนะว่าทำไมเบอร์ เน้นนะครับทุกคน3หาง สังเกตจากเลขท้ายเลข3ตัว เน้น3หาง ภายใน3หางนั้นจะมีตัวเด็ดอยู่ที่จะไปฟันอยู่หางเดียวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนให้อิง3หางนี้ เพราะว่า ในเม็ดเดียวที่จะให้มันอยู่ในชุด3หางนี้ ถ้าไม่ฟังไลฟ์สดอาจารย์ไม่รู้นะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นทุกคนถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีเข้ามาดูไลฟ์สดที่อาจารย์จะมาฟันเม็ดเดียวชุดเดียว ตัวนี้อยู่ชุดนี้แหละนะครับชุด3หางนี้นะลองเอาไป หาซื้อนะครับเพราะหลายๆแห่งเขาเปิดแทงไปแล้วล่ะเปิด อาจารย์ก็จัดไปเมื่อวานพอไลฟ์เสร็จก็ จัดแล้วก็ lottery ก็ได้เยอะอยู่แต่ไม่ได้กลับกล้องหน้ากล้องให้นะจะให้ดูด้านหลังอยู่ในกระเป๋า อันนี้อยู่ในกระเป๋าตังค์ เมื่อวานไปซื้อได้ชุด5ใบไปอยู่4ชุด นะ4หรือ6ชุดนะ6ชุดอยู่หรอกเพราะว่ามันเลข3หาง นะ6ชุดชุดละ2ใบนะช่วยชุดละ5ใบ2ชุด6ชุด ดีเขาได้ขายอยู่650มันไม่ใช่เลขดัง <laughs> เขาก็จะเอาเลขดังเลขที่ขึ้นด้วย8กับ9นะครับของเดือนนี้น่าจะเป็นเลขที่ราคาแพงอยู่ที่700ขึ้น700 750ดีหลักของเราเนี่ยนะครับ มันเป็นหลักที่ราคาไม่แพง อยู่ที่650นะครับอยู่ประมาณนี้แหละนะก็ไปจัดมาเรียบร้อยแล้ว เน้นตัวไหนคะอาจารย์ขอให้เน้น <laughs> เดี๋ยวก็อยู่ในห้องไลน์จะได้เห็นของอาจารย์นะครับเพราะไม่เอาไม่วงกลมให้ เห็นรู้แล้วว่ามีมือดี นะขนาดวงกลมไว้ให้แล้วนะครับมีมือดีเอาไปนะเดี๋ยวมือดีนะอาจารย์วงในห้องไลน์ นะประทับตาไปแล้วนะครับยังเอาไปเลยเนี่ยอาจารย์ประทับตาแบบนี้นะครับเฉพาะห้องไลน์เท่านั้นเนี่ย นะไปโผล่นะวงกลมให้อย่างนี้นะครับก็คือสรุปแล้วมันก็เลข3หางของ3ตัวนั่นแหละนะนี่คือประทับเนี่ยห้อง VIP เท่านั้นน่ะ ไปปล่อยไก่ตัวเองตัวเบ้อเร่อเลย คนที่จะเอาไปได้ก็คนที่อยู่ในห้องไลน์ถูกไหมเพราะอาจารย์ไม่ไลฟ์สดอาจารย์ยังไม่ให้ดูเลยชุดนี้เพิ่งจะให้เมื่อกี้นะครับนะไปปล่อยไก่ตัวเองเพื่อเลอะเบ้อเร่อเลยนะครับไปตามนะเพราะนั้นอย่าทำนี่แหละทำไม่ให้คนที่อยู่ห้องไลน์จะเห็นช้ากว่าคนที่อยู่ข้างนอกก็เพราะอย่างนี้นะ พอส่องปุ๊บเห็นปุ๊บได้เลขออกห้องปั๊บอย่างนั้นพอเลขเข้าปุ๊บกระโดดเข้ากระโดดออก นะเป็นว่าเล่นอย่างนั้นนะหลายหลายคน ก็ไม่อยากคือเราเป็นผู้ให้เป็นคนทำบุญจริงๆไม่อยากมาหักหาน้ำใจคนนะคือเราให้ด้วยใจบริสุทธิ์ขณะเดียวกันก็รักษาน้ำใจของพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เขาอยากไปอยู่ด้วยนะครับนะ ทุกห้องก็จะให้เหมือนกันหมดตัวเดียวกันหมด นะครับประมาณนี้สำหรับแนวทางรัฐบาลเนาะนะน่าจะเห็นหมดแต่อาจารย์จะลง นะหาเลิกดียามดีแต่ยังไม่ได้ลงในกลุ่มแต่ว่าในกลุ่มน่าจะมันมี2วัน นะในกลุ่มของอาจารย์เองมันมีเลิกนะมันก็มีเลิกของมันอยู่ไม่มีเลิกวันนี้กับเลิกวันที่9คือพรุ่งนี้นะครับในกลุ่มแนวทางนะกลุ่มเฟซ นะครับมันลงได้ แล้วก็ถ้าลงหน้าเพจ นะเอาไปลงเร็วเนี่ยมันก็จะมีปัญหาหลากหลายแต่ที่แน่ๆก็คือ3วันสุดท้าย นะครับ3วันก่อนที่หวยจะออกก็จะเป็นวันที่12ที่เป็นวันดีเพราะมันเป็นวันพระนะครับเป็นวันศาสตร์ไทยเนาะศาสตร์จีนประมาณนั้นน่าจะเป็นศาสตร์จีนน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นวันพระขึ้น15ค่ำ นะน่าจะลงในเพจได้ก็คือวันที่10 12แล้วก็ แนวทางของเมฟ้านะครับน่าเจอกันในวันศุกร์ที่12นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ฮานอยไม่มีหรอกครับโอ้ยมันไปถึงประเทศไทยแล้วเดี๋ยวรอลงนะไทยฮานอยมันยังไม่ออกนะครับออกประมาณใน5 โมงเดี๋ยวเจอกันในหน้าเพจก็แล้วกันไลฟ์สดให้ไปแล้วนะครับคุณอะไรเนาะนะ ไปนั้นก็แชร์แล้วก็ไปกอดูนะครับก่อนที่สิ้นสุด